ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 379 สุรัตถลาภะ แปลว่าการได้ที่ได้ดีแล้ว หรือลาภที่ได้แล้วด้วยดี หรือได้ดี ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นการได้ที่ยากอย่างยิ่ง แต่ละบุคคลก็ได้แล้ว และขณะนี้ยังเป็นกาลสมัยที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดำรงอยู่ ยังมีการแสดงพระธรรม ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา มีความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริง ไม่เห็นผิด จึงไม่ควรปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ควรอย่างยิ่งที่จะศึกษาพระธรรม ฟังพระธรรม อบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจไปตามลำดับ เพราะถ้าไม่ฟังพระธรรมก็เป็นผู้ไม่รู้โดยตลอดจนกระทั่งตายไป เกิดอีกก็ไม่รู้อีก ขณะที่มีค่ายิ่งในชีวิตจึงเป็นขณะที่เป็นกุศล โดยเฉพาะกุศลที่เข้าใจพระธรรม ซึ่งเป็นความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ชื่อว่าเป็นขณะหรือช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุด อย่างไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ เพราะจะทำให้ค่อยๆพ้นจากความเห็นผิด ความไม่รู้และกิเลสทั้งหลายได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตและเห็นประโยชน์สูงสุดของการได้ในสิ่งที่แสนยาก และมีค่ายิ่ง ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่า สุรัตถลาภะ แปลว่าการได้ที่ดีแล้ว หรือลาภที่ได้แล้วด้วยดี ได้ดี เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะเป็นการแสดงถึงการได้ในสิ่งที่ได้ยาก แสนยาก และมีค่ายิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือได้ฟังพระธรรม เห็นประโยชน์ของพระธรรม มีศรัทธาที่จะรองรับพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย อิติวุตตกะ จวมานสูตร ดังนี้คือ ท่านเป็นมนุษย์แล้วจงได้ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้นพึงเป็นคุณชาติตั้งลงมั่น มีมูลรากเกิดแล้ว มั่นคงในพระสัทธรรมที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆพึงนำไปไม่ได้ คือใครๆก็ลักขโมยไปไม่ได้ เพราะเป็นลาภที่ติดตามตนไปได้ ไม่ทั่วไปแก่คนอื่นตลอดชีพ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลให้เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง เกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ ที่กว่าจะได้ตรัสรู้นั้น พระองค์ต้องบำเพ็ญพระบารมี สะสมคุณความดีประการต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานถึง4 อสงไขยแสนกัป พระบารมีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาทั้งหมดก็เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริง ให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง พร้อมทั้งน้อมประพฤติปฏิบัติตาม จนกระทั่งถึงความเป็นผู้หมดจดจากกิเลสในที่สุด จะเห็นได้ว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงแสดงพระธรรมตลอด 45 พรรษา นับคำประมาณไม่ได้ ทรงพร่ำสอนพุทธบริษัทบ่อยๆเนืองๆ ตั้งแต่เริ่มประกาศพระศาสนาจนกระทั่งถึงเวลาที่พระองค์จวนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพระธรรมมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ทำให้ผู้ได้ฟังได้ศึกษามีความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นไปเพื่อขัดเกลาละคลายกิเลสจนกว่ากิเลสจะดับหมดสิ้นไป พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยละเอียดโดยประการละทั้งปวง โดยนัยยะต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลทั้งนั้น รวมถึงลาภที่ได้ดีแล้ว หรือประมวลกล่าวให้สั้นคือ ได้ดีว่าเป็นอย่างไร คือได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วได้ศรัทธาในการฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และมีความเจริญมั่นคงยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิตอย่างแท้จริง เพราะในภูมิมนุษย์สามารถอบรมเจริญกุศลคุณความดีได้ทุกอย่าง รวมถึงการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงด้วย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง เพราะจะต้องได้ด้วยผลของกุศลกรรมเท่านั้น และเมื่อได้เกิดมาแล้วทุกคนต้องตายอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เกิดมาแล้วตายไปประโยชน์อยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่ควรจะพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะว่าไปแล้วทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มีเวลาไม่มากที่จะได้ฟังพระธรรม มีเป็นส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะว่าส่วนใหญ่ชีวิตก็เป็นไปในเรื่องอื่น เป็นไปกับด้วยอกุศลอย่างมาก ซึ่งเมื่อเทียบกับการได้ฟังพระธรรม ก็จะรู้ได้ว่าในสังสารวัฏที่ยาวนานจนถึงณบัดนี้ และต่อไป เวลาที่จะได้มีโอกาสฟังพระธรรม พิจารณาพระธรรมจริงๆ และเริ่มเข้าใจพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นก็มีไม่มากเลย ซึ่งจะเป็นผู้ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ จึงเป็นโอกาสสำหรับพุทธบริษัทที่จะได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เพื่อความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เมื่อเห็นประโยชน์ก็ให้เวลากับพระธรรม มีศรัทธาที่จะฟังที่จะศึกษาต่อไป ความเข้าใจถูกเห็นถูกก็จะค่อยๆเจริญขึ้น เพราะเหตุว่าความเข้าใจจะค่อยๆมั่นคงขึ้น โดยไม่ขาดการฟังพระธรรม เพราะว่าขณะใดที่ไม่ฟังก็คิดถึงเรื่องอื่นทันที และอีกประการหนึ่งที่ควรจะได้พิจารณาคือ พระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย ไม่ได้อยู่ที่วัดวาอาราม ไม่ได้อยู่ที่เพศบรรพชิตหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดเลย แต่เป็นพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบุคคลผู้ทรงตรัสรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง แล้วทรงแสดงความจริงให้ผู้อื่นได้รู้ตาม ซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ก็ย่อมไม่มีทางที่จะเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงได้ แม้พระองค์จะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ทรงดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้หมดสิ้น พร้อมทั้งทรงมีพระมหากรุณาที่จะเกื้อกูลสัตว์โลกด้วยการแสดงพระธรรม แต่บุคคลผู้ที่ไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ก็ย่อมจะไม่ได้ประโยชน์จากการอุบัติขึ้นของพระองค์เลยแม้แต่น้อย ไม่ได้ในสิ่งที่ควรได้จริงๆ เพราะไม่ได้ฟังสิ่งที่มีค่าที่สุดในสังสารวัฏ ในอดีตชาติที่ผ่านมาความไม่รู้ก็มีมากแล้ว ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน คือไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ความไม่รู้ก็จะยิ่งมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทำให้จมลึกลงไปในเหวคือสังสารวัฏ ยากที่จะขึ้นมาได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษานั้น เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างแท้จริง ทั้งในปัจจุบันชาติและในชาติต่อไป เพราะความเข้าใจถูกเห็นถูกสะสมอยู่ในจิตไม่สูญหายไปไหน พร้อมทั้งยังเป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุถึงประโยชน์อย่างยิ่ง คือการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับกิเลสตามลำดับขั้น ที่สำคัญที่สุดต้องเริ่มสะสมปัญญาจากการฟัง การศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิต เพราะจะเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นแห่งปัญญาอย่างแท้จริง อันเป็นการคุ้มค่าอย่างยิ่งที่สมกับได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้ยากแสนยาก เพราะประโยชน์สูงสุดในชาตินี้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีอันจะต้องตายเป็นธรรมดา อยู่ที่การมีโอกาสได้ฟังและเข้าใจพระธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สุลทธลาภ หมายถึงลาภที่ได้แล้วด้วยดี หรือได้ดี ชมรมบ้านธรรมะ มสพ.สมาชิกเลขที่ 867 วันพุธที่ 6 กันยายน 2566